กุนซืออัจฉริยะในฉายาศาสตราจารย์ ผู้เป็นเบื้องหลังสำคัญในการนำทีมก่ออาชญากรรมบ้าบิ่นปล้นโรงกษาปณ์ของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เขาต้องชิงไหวชิงพริบกับตำรวจที่ตามล่าตัวตนคนบงการ นั่นก็คือนักต่อรองสาว ผู้มีความหลักแหลมที่ร่วมมือกับสายสืบตัวพ่อจากเกาหลีเหนือ ผลจากเหตุการณ์สุดระทึกครั้งนี้ จะมีประชาชนเกาหลีเหนือกับประชาชนเกาหลีใต้เป็นเครื่องเดิมพัน เรื่องราวของ Money Heist Korea Joint Economic Area ทรชนคนปล้นโลกเกาหลีเดือดจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Money Heist Korea Joint Economic Area ทรชนคนปล้นโลกเกาหลีเดือดก็เป็นการซื้อลิขสิทธิ์จากเวอร์ชั่นของสเปนมาทำใหม่นะฮะโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าซีรีส์ปล้นจากสเปนนั้นก็คือซีรีส์ปล้นที่ดีที่สุดและสนุกที่สุดในโลกช่วงเวลานี้เลยนะครับและเมื่อมาอยู่ในเวอร์ชั่นของเกาหลีใต้ที่ฉายทาง Netflix ซีซั่นแรกนี้ก็ยังมีการดำเนินเรื่องที่เหมือนกับของต้นฉบับของสเปนครับโดยเริ่มต้นจากการเปิดตัวละครที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของเรื่องก็คือโตเกียวหญิงสาวจากเกาหลีเหนือที่ต้องการเข้ามาแสวงโชคเปลี่ยนชีวิตในเกาหลีใต้แต่ก็ต้องมาเจอกับแก๊งอิทธิพลที่หากินกับชาวเกาหลีเหนืออย่างโหดเหี้ยมทารุณและเมื่อเธอจัดการกับแก๊งนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อจนเกือบปลิดชีวิตตัวเองและก็ได้เจอกับศาสตราจารย์ชักชวนให้เธอนั้นเข้ามาร่วมแผนปล้นมาลือโลกกับเพื่อนๆอีกมากมายครับทุกคนที่อยู่ในทีมก็ต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาเดียวกันโดยเฉพาะห้ามเรียกชื่อจริงทุกคนต้องมีชื่อเล่นเป็นชื่อเมืองสำคัญของประเทศต่างๆที่ทุกคนอยากไปนะครับเราจึงได้เห็นตัวละครที่ชื่อว่าโตเกียวเฮลซิงกิไนโรบีออสโลเบอร์ลินริโอและเดนเวอร์เป็นต้นนะครับจากนั้นก็เล่าเรื่องราวการปล้นโรงกษาปณ์ที่เป็นการปล้นเงินเกือบจำนวน4ล้านล้านวอนการปล้นครั้งนี้มีวิธีการและการวางแผนที่มีความสลับซับซ้อนแยบยลยากเกินคาดเดาผู้ดูแลการปล้นจะแบ่งออกเป็น2ชุดนะฮะชุดแรกนั้นเข้าไปปล้นในโรงกษาปณ์เพื่อทำการพิมพ์เงินหรือธนบัตรนำทัพโดยเบอร์ลินนะครับอีกชุดหนึ่งก็คือคอยจับตามองสั่งการและแก้ไขปัญหาจากด้านนอกซึ่งมีเพียงคนเดียวก็คือตัวของศาสตราจารย์เองครับและทางฝั่งของรัฐบาลเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นั้นต่างก็ร่วมส่งมือดีเข้ามาจัดการกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ประกอบด้วยคิมยุนจินตำรวจสาวผู้เชี่ยวชาญด้านการเจรจาต่อรองของเกาหลีใต้และคิมซองโฮอดีตสายลับจากเกาหลีเหนือครับซีรีส์ก็ได้สร้างสถานการณ์ให้เรารุ้นระทึกติดตามอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทีมปฏิบัติการยึดโรงกษาปณ์ที่คอยจัดการกับตัวประกันที่คอยสร้างความวุ่นวายอยู่เสมอเช่นผอ.โรงกษาปณ์พยายามหาวิธีการเอาตัวรอดจนสร้างความวุ่นวายและสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวประกันหลายคน จัดเวรตัวประกันในการพิมพ์ธนบัตร การขุดอุโมงค์หลบหนี การจัดการอาหาร และการจัดการจิตใจของตัวประกัน การจัดการตำรวจที่พยายามเข้าไปในโรงกษาปณ์เป็นต้นครับส่วนตัวของศาสตราจารย์นั้นต้องคอยควบคุมทีมที่อยู่ในโรงกษาปณ์ต้องปฏิบัติตามกฎที่เขาวางเอาไว้อย่างเคร่งครัด ไหนจะคอยจับตามองตำรวจสาวนักต่อรอง ที่เขาแซงทำเป็นคนเข้าไปดูแลหัวใจของเธอ และต้องดูแลความเคลื่อนไหวของทางตำรวจ และต้องส่งข่าวเมื่อมีอะไรไม่เป็นไปตามแผนนะครับ ทางตำรวจเองก็ต้องหาวิธีบุกเข้าไปในโรงกษาปณ์ให้ได้ แต่ก็ต้องคอยดูแลไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บของตัวประกัน และไม่ให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทางตำรวจด้วยครับ ดังนั้น Money Heist Korea Joint Economic Area ทรชนคนปล้นโลกเกาหลีเดือด จึงเป็นซีรีส์ปล้นที่มีรายละเอียดและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเยอะมากๆนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นไปตามแบบฉบับของสเปนนั่นแหละนะครับ ซึ่งใครเคยดูแบบฉบับของสเปนมาแล้ว ก็สามารถมองได้ทะลุตั้งแต่ต้นจนจบว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าใครยังไม่ดูฉบับของสเปน และมาดูในแบบฉบับของเกาหลีเลย ผมก็ว่าน่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่หลายจุด ซึ่งรายละเอียดหรือวิธีการดำเนินเรื่องนั้นก็ต้องขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เองเลยนะครับ ซึ่งในซีซั่นที่ 1 นี้ก็จะมีเพียงแค่ 6 ตอน ตอนละประมาณ 1 ชั่วโมง ไม่ยาวเกินไปนะครับ แม้ว่าซีรีส์จะมีข้อดีอยู่หลายจุด และมีรายละเอียดที่แตกต่างกันกับฉบับของสเปน แต่ Money Heist Korea ก็มีข้อสังเกตบางประการดังนี้นะครับ 1. การนำเอาซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากๆมาทำใหม่ ก็ต้องหนีไม่พ้นกับการถูกเปรียบเทียบอย่างแน่นอนเลยนะครับ และโดยส่วนตัวแล้วถ้าเทียบกับกลยุทธ์หรือกลวิธีในการเล่าเรื่อง การลำดับเหตุการณ์ ผมมองว่าฉบับของสเปนนั้นยังมีความเหนือชั้นมากกว่าครับส่วนพล็อตเรื่องหลักนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะฉบับเกาหลีนั้นไปยกฉบับของสเปนมาเลยนะฮะ ดังนั้นเมื่อเรารู้พล็อตเรื่องหลักแล้วเราก็ทำได้เพียงแค่ดูซิว่าไอ้เกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวยังไง และมีอะไรแปลกใหม่ หรือมีความแตกต่างที่เขาใส่เข้ามานั้นน่ะจะเป็นไปทางไหนหรือแบบไหนนะครับไอ้เรื่องของการเปรียบเทียบนี่ก็คือข้อเสียใหญ่ที่สุดของหนังหรือซีรีส์ที่ไปเอาของชาวบ้านเขามาทำใหม่นั่นเองนะครับแต่ข้อดีของฉบับเกาหลีที่เขาพยายามจะทำให้ภาพเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นั้นกลายเป็นมิตรกัน ร่วมมือกันทางด้านการเงินและทางเศรษฐกิจใช้สกุลเงินเดียวกัน แต่แท้ที่จริงนะฮะมันก็เป็นการร่วมมือกันเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้นายทุนมากกว่า แถมยังสร้างผลร้ายให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศมากกว่าด้วยนะครับไอเรื่องการพูดถึงความร่วมมือกันระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่กำลังจะมีแผนในการรวมประเทศและเขตเศรษฐกิจที่สองชาตินั้นเข้ามาลงทุนร่วมกันใช้เงินสกุลเดียวกันและเปิดโรงกษาปณ์ในพื้นที่ที่พิมพ์เงินในการใช้ร่วมกันมันสร้างผลเสียหายให้กับเศรษฐกิจของชาติมันสร้างความเสียหายให้กับระบบแรงงานและในสายตาของศาสตราจารย์เองก็มองว่านี่น่าจะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ได้อย่างมากๆเลยนะครับผมว่าประเด็นเรื่องของชาตินี้มันมีพลังมากกว่าการปล้นโรงกษาปณ์ของสเปนเยอะมากเลยนะครับ อีกทั้งยังพูดถึงทฤษฎีการแบ่งแยกและปกครองหรือ Divide and Rule ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนที่สหประชาชาติได้ตัดสินใจหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบลงก็ทำให้เกาหลีนั้นอยู่ในภาวะทัสตีคือการแบ่งแยกเกาหลีออกที่เส้น38องศาให้เกาหลีเหนือนั้นอยู่ภายใต้การดูแลโดยสหภาพโซเวียตรัสเซียและเกาหลีใต้อยู่ภายใต้การดูแลโดยสหรัฐอเมริกาคนที่อยู่ในประเทศเกาหลีเหนือก็ต้องอยู่อย่างยากลำบากอยู่ภายใต้กฎการปกครองแบบเผด็จการคอมมิวนิสต์ซึ่งเมื่อซีรีส์ที่ทำออกมาก็ทำให้เห็นว่ามีการเปิดประเทศโดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจนั้นผู้คนของเกาหลีเหนือก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเขตของเกาหลีใต้และก็เกิดปัญหาเรื่องแรงงานหลั่งไหลเข้ามาทำให้ชาวเกาหลีใต้นั้นตกงานภาพความยากลำบากเหล่านี้มันก็สะท้อนออกมาในจังหวะของการเปิดตัวของตัวละครโตเกียวได้ดีมากๆเลยครับและนี่ก็คือวิธีการแบ่งแยกและปกครองประเทศภายใต้อาณานิคมที่ชาติตะวันตกนิยมนำไปใช้กับประวัติศาสตร์มากมายหลายประเทศเลยนะครับและในซีรีส์ก็ทำให้เราเห็นว่าเขาเอามาใช้ในการแบ่งแยกกลุ่มตัวประกันที่อยู่ในโรงกษาปณ์ได้แบ่งตัวประกันออกเป็นฝั่งเกาหลีเหนือและฝั่งเกาหลีใต้ด้วยดังนั้นมันจึงเป็นภาพสะท้อนการปกครองของเกาหลีหลังจากสงครามโลกอย่างแท้จริงเลยนะครับนอกจากนี้ยังทำให้เห็นว่ารูปแบบและวิธีการปกครองที่มีแนวคิดต่างกันนั้นจะส่งผลต่อกันอย่างไรนะฮะเช่นการปกครองที่เด็ดขาดลงโทษที่รุนแรงจะสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนและให้ประชาชนนั้นทำตามได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ในขณะเดียวกันมันก็ขัดหลักมนุษยธรรมและทำให้คนหนีมากขึ้นครับแต่หากปกครองในรูปแบบเห็นอกเห็นใจกันยืนอยู่บนหลักมนุษยธรรมประชาชนก็จะทำตามแบบวางใจได้มากกว่าและมีข้อดีก็คือมีการแข่งขันกันอย่างเสรีนะครับแต่ก็มีข้อเสียก็คือประชาชนจะลุกฮือขึ้นต่อสู้และไม่เกรงกลัวผู้นำและด้วยความที่เป็นเศรษฐกิจแบบทุนนิยมก็จะสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นซีรีส์จึงนำเสนอและสะท้อนภาพเหล่านี้ออกมาได้อย่างชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นแนวคิดในรูปแบบของการปกครองและวิธีการปกครองซีรีส์ก็ได้สอดแทรกเข้ามาในเรื่องได้อย่างแยบยลมากๆครับ ข้อที่ 2 โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าฉบับของสเปนนั้นสามารถสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวละครได้มีความโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวของไนโรบีโตเกียวที่มีความเท่มากๆเลยนะฮะเบอร์ลินหรือแม้แต่ศาสตราจารย์เองก็ดูมีพลังมากๆด้วยนะครับแต่พอมาเป็นฉบับของเกาหลีแม้จะหาเอกลักษณ์ของตัวเองได้บ้างและหลายตัวละครนั้นมีบุคลิกที่ฉีกจากฉบับของสเปนแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกในฐานะของคนดูไม่ได้สลัดภาพบุคลิกของตัวละครของต้นฉบับไปได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าตัวละครฉบับของเกาหลีหลายตัวนั้นก็ยังอยู่ใต้เงาของฉบับตัวละครของสเปนนั่นเองแหละนะครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีตัวละครที่โดดเด่นออกมาได้อย่างเช่นโตเกียวนั้นดูเท่มากๆบุคลิกไม่เหมือนกับของสเปนดูสุขุมกว่ารอบคอบกว่าไม่เอาแต่ใจไม่ห่ามหรือบูมบามทำอะไรแบบไม่คิดแบบของสเปนครับกับเบอร์ลินของเกาหลีนั้นดูเด่นกว่ามากนะฮะไม่ได้บ้าบอไม่ได้บ้าอำนาจมากเกินไปแถมยังดูเท่ซะด้วยแต่ตัวละครของไนโรบีและอีกหลายตัวละครนั้นไม่ได้มีความเท่อะไรเลยนะครับอย่างรีโอนั้นก็ยิ่งไม่ไหว ตัวของศาสตราจารย์เองหรือตัวตำรวจต่อรองสาวก็ถือว่าดีแต่ก็ไม่ได้เด่นไปกว่าของสเปนคนอื่นนั้นนะฮะถูกฉบับของสเปนกลบกลืนไปหมดเลยนะครับส่วนผอ.ของกองกษาปณ์นี้หน้าตาบุคลิกท่าทางก็ถือว่าเลวได้ใจไม่มากไม่น้อยไปกว่าฉบับของสเปนเลยนะครับ ข้อ 3 ฉบับของเกาหลีใต้ยังไม่ใจถึงพอเพราะการปล้นโรงกษาปณ์ของเกาหลีนั้นยังเป็นโรงกษาปณ์ที่ผลิตเงินร่วมกันระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่มันสมมุติขึ้นมานะครับแต่โรงกษาปณ์ของสเปนนั้นมันมีจริงเหมือนกับว่าฉบับของเกาหลีใต้ไม่กล้าไปแตะอะไรที่เป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแต่ข้อดีของการใช้โรงกษาปณ์สมมุติก็คือมันเป็นภาพแทนของความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่มันไม่ได้แสดงความจริงใจในการช่วยเหลือประชาชนมันกลับกลายเป็นตาบาปที่เข้ามาปั่นป่วนเศรษฐกิจของทั้งสองชาติมากกว่านะครับดังนั้นในแง่ของสัญลักษณ์กับการปล้นโรงกษาปณ์ของฉบับเกาหลีนั้นมันจึงชัดเจนว่าเป็นการทำเพื่อต่อต้านระบบมากกว่าของสเปนอีกนะครับ ข้อ 4 เมื่อเราดูฉบับของสเปนมาแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรและตัวละครมีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์อย่างไรบ้างจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตัวละครบ้างและที่สำคัญคือเรารู้ว่าตัวละครตัวไหนมันจะตายก่อนหรือตายหลังจุดนี้เมื่อเราดูฉบับของเกาหลีใต้มันก็เลยทำให้เราไม่รู้สึกว่าจะต้องเอาใจช่วยตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษดังนั้นอารมณ์ในการดูซีรีส์ฉบับเกาหลีนี้มันก็เหมือนกับว่าเราถูกเพื่อนสปอยหนังนั่นแหละนะครับ ข้อ 5 หน้ากากดาลีของฉบับสเปนนั้นดูดีกว่าเยอะมากดูเคร่งขรึมดูจริงจังแฝงความฉลาดเกมโกงเอาไว้ในฉบับของเกาหลีใต้ส่วนตัวผมมองว่าหน้ากากนั้นดูตลกคิ้วโค้งยิ้มเยอะหนวดไม่มีแม้จะดูฉลาดแกมโกงแต่ขาดความสุขุมลุ่มลึกไปหน่อยนะฮะดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าเกรงขามแต่หากมองให้ลึกลงไปนะฮะหน้ากากของฉบับเกาหลีใต้นั้นมันสามารถสะท้อนวัฒนธรรมของชาวเอเชียตะวันออกได้ดีมากดังนั้นหน้ากากที่ใช้ในการปล้นจึงเป็นการสะท้อนภาพวัฒนธรรมของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ได้ดีแม้หน้ากากที่ถูกเปลี่ยนไปในเรื่องในเหตุการณ์ที่สำคัญมันก็ยังสะท้อนวัฒนธรรมของชาวเกาหลีเอาไว้ได้ดีไม่แพ้กันครับ ข้อที่ 6 หากเราดูในฉบับสเปนอารมณ์ของซีรีส์ก็จะเป็นแนวแอคชั่นระทึกขวัญแต่พอมาอยู่ในฉบับของเกาหลีใต้ก็จะกลายเป็นดราม่าระทึกขวัญแทนนะครับในจุดนี้ผมมองว่าเกาหลีใต้นั้นเขาชำนาญกับการเล่าเรื่องให้อารมณ์ของหนังหรือซีรีส์ออกมาอยู่ในอารมณ์นี้มากๆนะฮะบทที่เขาจะดึงอารมณ์ดราม่าเขาก็ทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนจากภาพความยากลำบากของผู้คนในประเทศเกาหลีเหนือตำรวจสาวที่แม่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์และก็มีความเปล่าเปลี่ยวหัวใจหลังจากการหย่าขาดกับสามีท้อแท้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือแม้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครหลายตัวโดยเฉพาะเพลงประกอบที่เขาเอามาใส่ไว้ในหนังนั้นมันสามารถดึงอารมณ์ของคนดูได้อย่างดีมากๆเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันในฉบับของเกาหลีใต้ก็มีฉากที่เป็นแอคชั่นน้อยมากๆเลยนะฮะมันก็เลยดูแล้วทำให้รู้สึกว่าความสนุกมันน้อยกว่าของสเปนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ข้อ 7 ส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยรวมถึงเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในฉบับของเกาหลีใต้นั้นผมมองว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันยังน้อยกว่าฉบับของสเปนครับแม้จะมีหลายจุดที่เหมือนกันก็ตามแต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ไม่เหมือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัวที่มีความแตกต่างกับของต้นฉบับนะครับการร่วมมือกันของตำรวจของทั้งสองชาติฉากหน้าของศาสตราจารย์ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆที่เอาไว้พูดคุยและมีความสัมพันธ์กับตำรวจและฉากการทำลายรถสอดแนมของฝั่งทีมปล้นที่ฉบับของเกาหลีใต้นั้นเลือกจะใช้วิธีการไล่ล่าแทนการระเบิดทิ้งของสเปนนะครับซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่มันแตกต่างกันออกไปซึ่งผมเองก็ไม่สามารถเอามาเล่าได้หมดในที่นี้นะฮะดังนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของคนดูที่จะต้องไปพิสูจน์และตั้งข้อสังเกตสิ่งที่แตกต่างกันเอาเองเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าไปชมกันทั้งสองฉบับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันนะครับผมเชื่อว่าหากใครยังไม่เคยดูฉบับของสเปนมาก่อนแล้วก็มาดูในแบบฉบับของเกาหลีใต้ผมคิดว่าฉบับของเกาหลีก็น่าจะสนุกอยู่นะครับแต่ส่วนตัวแล้วมันรู้สึกว่ามันอืดไปหน่อยเพราะเขาไปเน้นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของสองประเทศเน้นอารมณ์และความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่าเหตุการณ์ปล้นหรือการชิงไหวชิงพริบกันมากกว่านะฮะ สำหรับ Money Heist Korea ก็ปิดซีซั่นตรงที่หลังจากคิมยุนจินตำรวจนักต่อรองขอเข้าไปดูความเป็นอยู่ของตัวประกันพร้อมกับสำนักข่าวเพื่อหวังให้มวลชนนั้นมาอยู่ข้างของตำรวจและสนับสนุนให้ตำรวจนั้นทำการปราบปรามแต่ทีมปล้นก็สามารถโต้กลับและทำให้เห็นว่าวิถีชีวิตของตัวประกันนั้นอยู่อย่างสุขสบายและไม่ได้รับการทารุณแต่อย่างใดนะครับแต่เมื่อตำรวจสาวออกจากโรงกษาปเธอก็ได้รับข้อความเกี่ยวกับแผนการที่ทีมปล้นนั้นว่าจะทำอะไรต่อไปกับกองกษาปและรวมถึงคิมซองโออดีตสายลับจากเกาหลีเหนือก็เริ่มรู้ระแคะระคายเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครศาสตราจารย์กับตำรวจสาวและเริ่มสงสัยในตัวตนของศาสตราจารย์เข้าแล้วครับซึ่งหากดูทิศทางของเรื่องแล้วเชื่อว่าน่าจะมีซีซั่นที่2ต่อมาอีกแน่นอนนะฮะและเรื่องราวนั้นมันก็เกี่ยวกับการปล้นโรงกษาปกับจำนวนเงินมากกว่า4ล้านล้านวอนซึ่งก็น่าจะจบลงในซีซั่นที่2และหากประสบความสำเร็จก็จะสามารถทำต่อไปถึงซีซั่นที่3และซีซั่นที่4นะฮะซึ่งแน่นอนแล้วนะครับว่ามันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับพล็อตเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน Money Heist ของฉบับสเปนในซีซั่นที่3กับซีซั่นที่4นั่นแหละนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็อย่าไปดำเนินเรื่องตามต้นฉบับเขามากเกินไปนักก็พอนะฮะไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับ กล่าวโดยสรุปส่วนตัวแล้วผมมองว่าภาพรวมทั้งหมดของ Money Heist Korea ไม่ได้สร้างความแปลกใหม่ขึ้นมาจนรู้สึกตื่นเต้นหลายสิ่งหลายอย่างก็ดำเนินตามพล็อตเรื่องหลักที่เกิดขึ้นในฉบับของสเปนแล้วเราก็รู้ว่าซีรีส์นั้นจะดำเนินต่อไปทางทิศทางไหนผมได้เคยให้คะแนน Money Heist ฉบับของสเปนในซีซั่นที่1และซีซั่นที่2เอาไว้แบบ10เต็ม10เลยนะครับแต่ Money Heist Korea Joint Economic Area ทรชนคนปล้นโลกเกาหลีเดือดซีซั่นที่1ผมขอให้คะแนนความชอบเอาไว้ที่7เต็ม10ครับ การให้คะแนนแค่นี้ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ แต่ก็ต้องรอดูว่าในซีซั่นที่ 2 นั้น Money Heist Korea จะทำออกมาแบบไหน จะเดินตามแบบเดิมของสเปนหรือเปล่า เราก็ต้องคอยชมเอาเองนะครับ ซึ่งเมื่อฉายเมื่อไหร่ผมก็จะคอยนำมารีวิวรับใช้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ หากคุณชื่นชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังหรือซีรีส์ครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ